สวัสดีครับ กลับมาเจอกันกับช่อง Pop Off Patriot ครับ ก็รอบนี้อาจจะมา delay ไปสักนิดหนึ่งนะฮะ พอดีเพิ่งมีเวลาว่าง ก็เลย delay ไป 2 วันนะฮะ กับการที่เราจะมานั่งดูวิดีโอ MV ไม่ใช่สิเขาเรียกอะไรอะ Live Performance เหรอของเพลง Orange นะฮะ น้องๆกล่องน้องๆสมบัติของเรานั่นเองนะฮะ รอบนี้เขาไม่ได้มาเป็น Selfie Version แต่เขามาเป็นไลฟ์เลยนะจ๊ะ ก็หวังว่าทุกคนยังคงจะรอกันอยู่นะฮะ รอมานานและ 2 วันและเพิ่งว่างได้ดูเนี่ย เราไปดูกันเลยดีกว่าครับกับ Orange Live Video นะฮะ 3 2 1 จองฮวาน เฮ้ย cinematography ดีมาก สวยมากอะ โอ้
난 1분 1초라도
อันนี้คือร้องสดเลยใช่ปะ
더 빨리 너를 보고픈데 넌 항상 바쁘대. 그래서 우리 또 한정된 시간을
โอ้โห
행복한 시간은 금방 가 너무
มาชี เฮ้ยภาพสวยมากเลยอะ
난 그래도 좋아.
ดอบบี้เฮ้ยภาพสวยจริง
그게 더 좋아.
สวยทุกฉากเลยอะ
난 너와 많은 이야기를 하다가
โว้ attitude จีฮุน
갑자기 당황스러워져. 지금 너를 집에 보내기 싫어. 하지만 그럴 수는 없어서
จะบอกว่าท่อนของ Asahi อันนี้คือดีมาก ชอบท่อนนี้ของ Asahi มาก ขอฟังอีกรอบ
시계를 보고 갑자기 당황스러워져.
attitude ดีมาก
지금 너를 집에 보내기 싫어. 하지만 그럴 수는 없어서 오늘도 오렌지로 물들어가는 너를 여전히 난
ทุกคนเสียงดีมาก โอ้จองวาน
것 같아. 나는 더 너와 함께하고 싶은데 해가 져도
โอ้
기다리면 다시 뜨듯이 내일
รักเนื้อเสียงของมาชิมากอะ
난 슬퍼하면서 집에 돌아갈 것 같아. 아쉽게
เฮ้ย
넌
คิ้วมากเลยอะ
돌아갈 것 같아.
คิ้วมาก
아쉽게 오늘도 노을이 보이기 시작했다.
เอ๊ะโคตรเท่อะโคตรโห เดี๋ยว เด็กอายุ16โปรไฟล์ดีมาก
없는 말들을 던져봐도
ชอบความ swag ของ Haruto มากเลยอะ
어두워지기 시작하면 햇볕좀 더 어두워지잖아.
โหนี่ก็ swag
전에
โคตรเท่อะ
야겠다 싶어. 조건 없이 매일 빛나 주는 저 노을처럼 너도 항상 그렇게 매일 웃어주길 바래.
พี่ซอก ซอกคนน่ารักอะ
그럼 내 평생을 지킬 수 있으니까.
โอ้
어두워도 내일 네가 가장 빛이
พี่ซอกโคตร cute
너와 많은 이야기를 하다가 시계를 보 고 갑자기 당황스러워져.
ว้าว visual เห็นเมื่อกี้ปะดู attitude น้อง เจฮยอก
시계를 보고 갑자기 당황스러워 져.
นี่
지금 너를 집에 보내기 싫어. 하지만 그럴 수는 없어서
โอ้
오늘도 오렌지로 물들어가는 너를 여전히 난 아쉬워하면서 집에 돌아갈 것 같아. 나는 더 너와
เฮ้ยเขาถ่ายดีมากเลยอ่ะรอบเนี้ยโหโว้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 รอบนี้ย้อนย้อนย้อนบ่อยมาก เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เอาช็อตที่แบบเห็นลูกตาเมื่อกี้มาหยุดไม่ได้สักทีจ้า นี่ ตาสวยมาก Asahi Asahi ทำไมตาสวยขนาดเนี้ย เมื่อกี้คือตา Asahi ถูกไหม เสียงโคตรนุ่มอ่ะ ทุกคนคือเสียงดีมาก my god แกจ้า คือเพลงนี้โคตรเพราะฟังกี่ทีก็ขนลุก โคตรเพราะโอ้ยขนลุกอ่ะ โอ้ฉากนี้ดีมาก เฮ้ยแสงดีมาก เออเอออยากรู้ว่า ad-lib ตรงเนี้ยใครร้องอ่ะ เยดำเหรอ เฮ้ยน่ารัก
아쉬워하면서 집에 돌아갈 것 같아. 나는 더 너와 함께하고 싶은데
เฮ้ยเสียงเยดำดีมาก ad-lib ดีมาก โอ้เดี๋ยวนะโอเพบีเมื่อกี้คือ Asahi เหรอ แกจ้าโอ้ยขนลุกอ่ะโอ้ยจองฮวันน่ารัก เพราะมากฟังกี่ทีก็เพราะอยากจะบอกว่าฟังเพลงนี้บ่อยมาก ฟังทุกวัน ฟังทุกวันจริงๆ แล้วเพลงนี้คือดีมากเลยอะแล้วพอเขาเอามาทำเป็น live video อย่างเงี้ย คือตอนแรกที่ยังไม่ได้ฟังเพลงนี้ใช่ปะก็คิดว่าน่าจะมีแบบเป็น selfie version เหมือนเดิมใช่ไหม แต่พอได้ฟังเพลงนี้ก็คิดในใจว่าเขาคงไม่ทำ selfie version เพราะมันไม่น่าเข้า แต่พอเขามาโพสต์เป็นแบบ live video อย่างเงี้ย สร้าง Impact ได้ดีมากเลยนะ แล้วมันเพราะฟังแล้วมัน heartwarming อะภาพทุกอย่างสวยมาก จะบอกว่า cinematography รอบนี้คือดีมาก เราชอบอันนี้มากกว่า MV เพลงอื่นอีกอะอันนี้คือโคตรดีภาพทุกอย่างสวยมีความ art เข้ากับฤดูหนาวฤดูใบไม้ร่วงอะไรเงี้ย มันแบบมันได้หมดเลยอะปลื้มทุกรอบ ไม่ว่าจะออกผลงานอะไรมาก็ตาม ก็คือปลื้มตลอดเวลาสำหรับ Treasure นะฮะ ความสามารถทุกคนคือเกินอายุไปมากจริงๆอะสำหรับวงนี้อะอินกับวงนี้มาก ขนลุกยังขนลุกอยู่เลยเนี่ย เพลงโคตรดี live video คือโคตรสวย น้องทุกคนดีมาก และคือชอบ ad-lib ของเยดัมกับ Asahi ตอนจบเมื่อกี้มากๆ คิดว่าทุกคนก็คงคิดเหมือนกัน ก็คงปลื้มกับเพลงนี้ เพราะว่าเป็นผลงานของน้องๆเองจริงๆอ่ะ ก็คิดยังไงกันบ้าง อย่าลืมมาคุยกันในคอมเมนต์นะฮะ แล้วก็ขอโทษอีกครั้งหนึ่งที่มา delay ไป 2 วันนะฮะ ถ้าเกิดมีอะไรอีกอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันได้นะว่า อยากให้ทำอะไรหรือว่าอยากจะถามอะไรก็ถามมาได้ในคอมเมนต์เลยนะฮะ มาคุยกันสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ดูกันมาจนถึงจบคลิปครับ ฝากกดไลค์ subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะฮะ วันนี้ไปก่อนแล้วครับ บ๊ายบาย